สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MaNeko Hobby Channel กันนะฮะ แล้วก็ในครั้งนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมอยากจะมารำลึกถึงอาจารย์โทริยามะอากิระนะครับ ผู้ที่เป็นคนวาดเขียนการ์ตูนดราก้อนบอลนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับ อาจารย์เพิ่งจะเสียเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ตอนที่เห็นข่าวนะฮะก็รู้สึกตกใจแล้วก็ช็อกอยู่เลยนะ คือช็อกมากจริงฮะเพราะว่ายังเหลือผลงานที่กำลังจะเอามาฉายในปีนี้อย่างเช่นดราก้อนบอลไดมะนะครับ แล้วก็ในครั้งนี้นะครับผมก็เลยหยิบหนังสือผลงานของอาจารย์นะครับโทริยามะอากิระ The World นะครับคล้ายๆเป็นหนังสือรวมผลงานของอาจารย์นะครับเนี่ย Special Illustration นะครับผลิตตั้งแต่ปี 2009 นะครับ ปี 2009 เนี่ยพิมพ์ครั้งที่ 23 นะครับ พิมพ์ครั้งแรกคือปี 1990 นะฮะ อันนี้ผมก็ได้เป็นมือ 2 มานะครับ แต่ว่าสภาพเนี่ยเหมือนมือหนึ่งเลย ค่อนข้างที่จะใหม่มากนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสารบัญนะครับ ก็จะบอกลำดับหน้าให้เรารู้ว่าหน้าไหนเป็นผลงานอะไรนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเป็นประวัติคร่าวๆของอาจารย์นะครับ ซึ่งก็เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ผมก็อ่านได้คร่าวๆนะครับ นี่นะเนี่ยเนื้อเรื่องแรกบูฟนะฮะ แล้วก็มาดราก้อนบอลครับ สมัย Goku ยังเป็นเด็กอยู่นะฮะ สมัยช่วงผจญภัยครั้งแรกก็จะมี Goku นะครับ อูรอน บูมา จีจี้ แล้วก็เทพหยำฉา <laughs> นะฮะ เนี่ยลายเส้นก็ดูน่ารักดีนะฮะนี่อันนี้ก็ศึกชิงเจ้ายุทธภพนะฮะ เนี่ยเวลาดูภาพวาดของอาจารย์ก็รู้สึกแบบแกมีความเป็นแบบแฟนตาซีมากมายเลยอะเนอะ แล้วก็ตอนที่2นะครับก็น่าจะเกี่ยวกับพวกซีรีส์อื่นๆอย่างเช่นเกมของ Dragon Quest นะฮะ นี่ฮะก็จะมีอันเนี้ยเป็น character ผู้กล้าของภาค 4 สมัยเครื่อง Famicom นะครับเป็น Dragon Quest ภาคแรกที่ผมเล่นด้วยนะฮะ นี่ อันนี้ก็ Dragon Quest นะอันนี้รู้สึกจะเป็นทีวีใช่ครับทีวีเวอร์ชันไม่แน่ใจว่าสมัยนั้นบ้านเราเอามาฉายหรือเปล่าแต่ก็เห็นภาพตัวละครพวกนี้อยู่นะครับแต่ว่าจำไม่ได้ว่าบ้านเราได้เอามาฉายหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกรวม monster นะฮะนี่ฮะก็จะเป็นลายเส้นของอาจารย์หมดเลยนะ ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเอกลักษณ์ลายเส้นของอาจารย์ก็ยังเหมือนเดิมเนอะ แล้วก็ตอนที่3ก็จะเป็น Dr.Slump กับอาราเล่จังนะฮะเนี่ยก็จะมีฉายทางทีวีด้วยแล้วก็มีเป็นมังงะด้วยนะครับเขาเขียนว่า Dr.Slump เนี่ยตั้งแต่ช่วงปี 80 จนถึงปี 84 นะครับก็ช่วงที่ผมกำลังจะเกิดละช่วงเนี้ยนะครับ มาดูด้านในกันครับนี่ นะ ชื่อตัวละครผมก็จำไม่ค่อยได้ละมีไอ อันนี้ที่ชอบกินเหล็กมั้งชอบกินเหล็กนะฮะมีอุลตร้าแมนอะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วก็ไอ้นี่ซูเปอร์แมนนะซูเปอร์แมนไอ้นี่ที่ชอบจิ้มขี้หรือเปล่าไอ้สองตัวนี้มาเป็นเอเลี่ยนนะฮะ อันนี้จำไม่ได้แล้วตัวนี้ชื่ออะไร นี่ฮะ สีสันสดใสดูน่ารักมากนะฮะ แล้วก็ตอนที่4นะครับก็จะเหมือนเป็นรวมพวกตัวละครเอกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมดราก้อนบอลอะไรพวกนี้นะครับเรื่องสั้นต่างๆนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ตอนที่ 5 ก็จะเหมือนเป็นประวัติของอาจารย์นะฮะ ก็จะมีภาพของอาจารย์ด้วย แล้วก็ที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนเขียนประวัติคร่าวๆของอาจารย์ไว้นะครับว่าเกิดปี 1955 นะครับเดือน 4 วันที่ 5 จังหวัดไอจินะครับแล้วก็ปี 1974 นะครับอาจารย์ก็จบปีการศึกษาระดับมัธยมปลายนะครับเกี่ยวกับการวาดรูปวาดเขียนเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ในปีเดียวกันก็เหมือนจะเป็นดีไซเนอร์ในบริษัทเกี่ยวกับโฆษณานะครับแล้วก็ปี 77 นะครับก็คือลาออกจากบริษัทนะฮะแล้วก็ปี 78 นะครับปี 78 ก็จะเหมือนเริ่มมาเขียนให้กับโชเนนจัมป์แล้วนะฮะแล้วก็ปี 79 นะครับปี 79 ก็เริ่มวาด Dr.Slump นะฮะแล้วก็ปี 81 นะครับปี 81 ก็ Dr.Slump ได้ออกทางทีวีนะครับก็คือช่องของฟูจิเทเลบินะฮะแล้วก็ปี 84 นะครับปี 84 ก็เริ่มวาดดราก้อนบอลนะครับแล้วก็ปี 86 นะครับก็ซีรีส์ดราก้อนบอลก็จะเป็นทีวีนะฮะแล้วก็มีปี 89 นะครับปี 89 ก็จะเป็นดราก้อนบอล Z แล้วนะฮะโอ้ก็เป็นประวัติคร่าวๆของอาจารย์นะครับ ด้านนี้น่าจะเป็นภาพห้องทำงานของอาจารย์นะฮะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็เหมือนอาจารย์น่าจะชอบพวกโมเดลรถนะฮะเนี่ยเป็นของทามิยานะครับเต็มไปหมดเลย โอเคครับก็จบหมดแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเล่มที่รวมผลงานของอาจารย์นะครับช่วงเริ่มต้นจนถึงช่วงดราก้อนบอลเฉยๆนะครับยังไม่เข้าสู่ภาค Z นะฮะก็ ผมอ่ะเป็นคนที่ชอบหาซื้อหนังสือพวกภาพวาดแบบนี้นะครับถ้าเจอเรื่องที่เราชอบแบบผมก็จะชอบซื้อเก็บไว้นะครับเนี่ยเอามาดูเล่นนะครับผมว่าพอผ่านไปหลายๆหลายๆปีหลายสิบปีเนี่ยพอมาดูแล้วมันก็ทำให้เรานึกถึงเรื่องเก่าๆที่เราเคยดูเคยรู้จักอ่ะ ในคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะไว้อาลัยให้กับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าเราก็ติดตามผลงานของอาจารย์มาตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะนะครับสมัยที่เป็นเด็กประถมอ่ะนะครับตั้งแต่สะสมพวกการ์ดโอเดนย่าดราก้อนบอลอย่างเงี้ยนะครับตัวตุ๊กตุนที่ของแถมจากขนมนะครับแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยจะอ่านดราก้อนบอลสมัยนั้นก็ยังไม่เรียกว่าอ่านหรอกเพราะยังอ่านหนังสือไม่ค่อยออกนะครับพี่ๆจะเป็นคนซื้อกันเข้ามานะก็ซื้อตั้งแต่สมัยเป็นเล่มที่แบบยังไม่มีลิขสิทธิ์อะพวกเดอะทาเลนอะไรแบบนี้นะครับสมัยนั้นเล่มหนึ่งก็ 7-8 บาทเองมั้ง5 บาทเองมั้งนะฮะ ก็ติดตามผลงานของอาจารย์เนี่ยมาตั้งแต่ ตอนนั้นเลยเนิร์ดดราก้อนบอลน่ะนะครับแล้วก็พอเล่นเกมมารู้จักตัวละคร Dragon Quest ก็ชอบผลงานอาจารย์มาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันก็ยังติดตามผลงานดราก้อนบอลอยู่ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องบางท่านอาจจะบอกว่ามันออกทะเลไปแล้วออกจักรวาลไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมดีใจฮะที่ได้เห็น character ที่เราโตมาเนี่ย มีเรื่องเล่าต่อนะฮะเนี่ยคือความรู้สึกที่แบบเฮ้ยดีใจมากเลยนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือพวกการ์ตูนใหม่ๆซีรีส์ใหม่ๆเนี่ยบางเรื่องผมก็ไม่รู้จักละ <laughs> ก็จะตามแต่พวกการ์ตูนเก่าๆแบบเนี้ยถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะลองหาหนังสือที่รวมภาพวาดผลงานการ์ตูนเก่าๆในช่วงปี 90 เนี่ยที่ผมมีอยู่เนี่ยเดี๋ยวเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันก็แล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย